สวัสดีครับทุกคน ค่ำคืนของวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมจะมาพูดถึงเกมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ค่ำคืนนี้เนี่ยมีทำการแข่งขันหนึ่งคู่ในเวลาตีสองครึ่งครับ แวนเดอร์เบรเมนจะเล่นในบ้านรับการมาเยือนของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ คู่นี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าแฮนดิแคปที่เปิดออกมาสามเลทเนี่ยเป็นทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างแฟรงก์เฟิร์ตที่บุกมาเหนือกว่าเบรเมนทั้งหมดเลยนะครับ มีตั้งแต่ครึ่งควบลูก ครึ่งลูก และก็หนึ่งลูกสามเลทราคานะครับแฟรงก์เฟิร์ตดีกว่านะครับแฟรงก์เฟิร์ตมาเหนือกว่าเลยนะครับ มันน่าสนใจตรงนี้นะครับ ส่วนเรื่องของอัตราการจ่ายเนี่ยในเลทที่แฟรงก์เฟิร์ตบุกมาเหนือกว่าเบรเมนครึ่งควบลูกนะครับ ก็แฟรงก์เฟิร์ตนะครับอัตราจ่ายนะครับลบ ศูนย์จุดเก้าสาม ตัวแดงนะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยเชียร์เท่าไหร่ได้เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างนะครับ ส่วนถ้าเชียร์เบรเมนเนี่ยนะครับจะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก นะครับก็คือถ้าเชียร์หนึ่งร้อยก็จะได้แปดสิบหกบาท อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเลือกจะชอบแบบไหนแล้วนะครับ ส่วนในแฮนดิแคปต่อมาก็คือแฟรงก์เฟิร์ตต่อครึ่งลูกเนี่ยถ้าแฟรงก์เฟิร์ตชนะนะครับก็คือบังคับชนะเลยนะครับ ในเลทแฮนดิแคปตัวเนี้ยแฟรงก์เฟิร์ตจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับก็คือเชียร์หนึ่งร้อยจะได้แปดสิบบาทนะครับ ในขณะที่ถ้าเชียร์เบรเมนเนี่ยอัตราจ่ายในเลทเนี้ยจะอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ตัวแดงนะครับก็จะจ่ายเต็มนะครับก็คือถ้าสมมติเชียร์หนึ่งร้อยจะได้หนึ่งร้อยแต่ถ้าเสียเสียแปดสิบเจ็ดบาทนะครับในขณะที่แฮนดิแคปสุดท้ายนะครับก็คือแฟรงก์เฟิร์ตต่ออยู่หนึ่งลูกนะครับอันเนี้ยถ้าจบ สกอร์ห่างกันประตูเดียวก็คือเชียร์ฟรีนะถ้าเกิดว่าเชียร์แฟรงก์เฟิร์ตนะครับ อ่าแต่ถ้าแฟรงก์เฟิร์ตมีลูกสองได้เฮเต็มๆเลยนะครับเพราะว่าจ่ายเนี่ยอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดหกแปด ตัวแดงนะครับก็ได้เฮเต็มๆนะครับเชียร์เท่าไหร่ได้เท่านั้นครับทุกคนแต่ถ้าเชียร์เบรเมนเนี่ยนะครับอัตราจ่ายมันอยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ เท่านั้นนะครับอ่าทีนี้ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะชอบจะเลือกแบบไหนซะละนะครับ ทีนี้ขยับมาดูตรงนี้นะครับเป็นแฮนดิแคปในเรื่องของการยิงมากยิงน้อยนะครับสกอร์สูงต่ำเป็นยังไงบ้างนะครับก็ในคู่นี้มีเปิดออกมาตั้งแต่สองลูกครึ่งควบสาม สามลูกแล้วก็สองลูกครึ่งนะครับก็ยิงรวมกันเนี่ยมีสามประตูได้นะครับถ้ายิงสกอร์เชียร์ยิงเยอะนะครับเพราะว่ามีสองลูกครึ่งอยู่นะครับก็ต้องเชียร์ให้มันมีสามประตูนะครับแล้วก็อันเนี้ยสามลูกก็ต้องเชียร์ให้มีสี่ประตู ส่วนสองลูกครึ่งควบสามมีสามประตูก็ได้แค่ มุมเดียวนะครับถ้าจะให้ดีก็ต้องยิงรวมกันสี่ลูกนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ว่ามุมมองเพื่อนๆจะชอบแบบไหนนะอาจจะชอบยิงน้อยก็ได้นะอ่าก็ลองดูนะครับแล้วก็เทียบอัตราจ่ายตรงนี้ดูว่าเรทไหนเนี่ยมันจ่ายดีแล้วมันมีความน่าจะเป็นมากที่สุดนะครับส่วนมุมเนี้ยนะครับเก้าสิบนาทีเชียร์ทีมชนะครับเบรเมนชนะจ่ายอยู่ที่ สี่จุดศูนย์เจ็ด แฟรงก์เฟิร์ตชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก นะครับแล้วก็มุมเสมอจ่ายอยู่ที่ สามจุดห้า สี่ ส่วน แฮนดิแคปนะครับที่เปิดออกมาเนี่ยอันนี้เป็นผลการแข่งขันคี่คู่นะครับถ้าจบเลขคี่เนี่ยจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าจบเลขคู่เนี่ยจะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับอันนี้ก็คือเต็มเกมนะฮะทีนี้นะครับขยับมาดูครึ่งแรกหน่อยนะครับครึ่งแรกเนี่ยก็เปิดออกมามีอยู่สอง rate นะครับมีแฟรงก์เฟิร์ตนะครับต่อปอก็คือต่อเสมอควบครึ่งนะครับอันนี้ใน สี่สิบห้า นาทีแรกนะแล้วก็มี rate ราคาเสมอด้วยนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นอัตราการจ่ายนะครับในแต่ละ rate นะครับอยู่ที่ว่าเพื่อนจะชอบแบบไหนนะสามารถที่จะลองกดเข้าไปนะครับในตัวที่มันโชว์ขึ้นมาเนี่ยครับตัวอัตราจ่ายแล้วก็ไปเช็คได้นะครับสมมุติจะเชียร์หนึ่งร้อยจะเชียร์ห้าร้อยจะเชียร์ ห้าพัน หนึ่งพัน มันก็จะบอกว่าเราจะมีการได้เท่าไหร่นะครับมันจะบอกไว้เลยแล้วว่าอัตราการได้มันจะรวมทุนด้วยนะ ส่วนตรงเนี้ย เป็นสกอร์สูงต่ำครึ่งแรกนะครับก็มีตั้งแต่หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับแล้วก็มีหนึ่งลูกนะทีเนี้ยนะก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะชอบ rate ตัวไหนละนะครับอย่าง ลูกควบลูกครึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีอย่างน้อยๆสองประตูถึงจะแบบไม่เจ็บตัวนะครับอ่านะฮะมันก็ต้องมีสองประตูนะครับก็ส่วนตรงนี้ก็เป็น อัตราจ่ายนะครับส่วนหนึ่งลูกเนี่ยนะครับ ก็ ทางฝั่งของ เป็นเบรเมนนะครับที่ อันนี้เป็นเป็น สกอร์สูงต่ำนะครับอันนี้เป็นสกอร์สูงต่ำนะครับก็มีตั้งแต่นี่อย่างที่ผมบอกนะครับลูกควบลูกครึ่งแล้วก็หนึ่งลูกนะครับอ่ะก็ถือว่าถ้าใครอยากให้มี ยิงเยอะๆในครึ่งแรกก็ต้องมีสองเม็ดนะครับยิงรวมกันนะก็ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าสำหรับคู่นี้นะ ส่วนมุมนี้เนี่ยนะครับเป็นสี่สิบห้านาทีแรกนะครับเบรเมนชนะจ่ายอยู่ที่ สี่จุดสองหก แฟรงก์เฟิร์ตชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดสามสาม แล้วก็มุมเสมอเนี่ยจ่ายอยู่ที่ สองจุดหนึ่งห้า นะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับทีนี้ครับก่อนจะไปฟันธงทีเด็ดบวกสิบเนี่ยผมขอดูผลงานในช่วงที่ผ่านมาของทั้งสองทีมหน่อยขอเช็คฟอร์มนิดนึงแล้วกันนะครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเบรเมนเนี่ยพวกเขามีผลงานห้าเกมหลังสุดก็คือชนะไปสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งไอเกมที่แพ้คือเกมล่าสุดนะที่บุกไปแพ้กับฮอฟเฟนไฮม์นะครับ ศูนย์ประตูต่อสี่เลยแต่ว่าเป็นเกมเยือนนะฮะในขณะที่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยโอ้โหห้าเกมหลังสุดในลีกนะครับเนี่ยนี่ครับในลีกนะครับชนะรวดเลยครับผลงานยอดเยี่ยมมากๆแล้วผลงานมันโอ้โหสุดๆในนัดล่าสุดก็คือเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกมา สองหนึ่ง ด้วยยอดเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับมันทำให้สถานการณ์บนตารางคะแนนเนี่ยแฟรงก์เฟิร์ตอยู่อันดับที่สี่นะครับสี่สิบสองแต้มจากยี่สิบสองนัด ส่วนเบรเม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 นอยู่อันดับสิบสองทุกคนนี่ อยู่อันดับสิบสองนะครับยี่สิบสามแต้มจากยี่สิบเอ็ดนัดนะครับก็ ถือว่า อันดับเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความแตกต่างนะครับเพราะว่าเบรเมนก็สถานการณ์ก็ยังยังไม่ถือว่ายังไม่ถึงกับว่าปลอดภัยนะครับส่วนแฟรงก์เฟิร์ตสามารถมองพื้นที่ฟุตบอลยุโรปได้นะครับอันนี้ก็คือสถานการณ์ที่มีความแตกต่างกันนะครับ และจากแฮนดิแคปที่เปิดออกมาทุกคนและจากฟอร์มโดยรวมที่เกิดขึ้น ผมมองว่าแฟรงก์เฟิร์ตดีพอนะครับที่จะบุกไปเฉือนเบรเมนได้ในเกมค่ำคืนแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ทีเด็ดบวกสิบให้เลือกเชียร์แฟรงก์เฟิร์ตครับ และอย่าลืมนะครับว่าลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ